ยามแลงได้
อ่า
อืมอืม
มันได้ยินแล้ววะเนี่ย
อ้าวไม่เฒ่าหยอกหัวอยู่ยามยามสำบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านบุกมายังเงิงคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อ่า
มาแวะก่อนสิไปเวียก
อืม
มาแวะอัน
ไปเวียกไปงานเพิ่นก็
อ่ามันเดียวดำเลยนะ
มา
มาแวะหอมเลนสาวก่อน
เยี่ยม อืม
หอมกันแล้วพี่น้องเอ้ยเผอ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 มาแม่ด่าเลนสาวเผาร้านสาวกับผู้ผู้มันเห็ดหยังเนาะ
<laughs>
<laughs> เอฟ ซี มานั่งซกกระปกป้าพี่น้องไผสิเป็นสะอาดต่อยายเงิงใส่ลูกหลานยายเงิงว่าอลีพี่น้องมีไผทออลีเรื่องสะอาด
อืม
ก็กินแม่ลูกอ่อนเนาะ
อืม
มันก็ธรรมดาของเฮาก็มีเป็นแม่ลูกอ่อนสองเถื่อล่ะเพิ่นสิบ่เข้าใจ
แม่ เออ
หากเว้าหยอก <laughs> เผามัน <laughs>
<laughs> อืม
น้องสุยทำไมสกปรก
อืม
คุณทำไมสกปรกอย่างนี้
อืม
อันเนี้ยสกปรกก็เอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่นอันถ่ายคลิปมาให้พี่น้องลงลงให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่นโอ้ย
อืม
<coughs> เออใช้ลูกใช้ใช้ใช้นมนะ
เฮ้เฮ้ตัวนี้
ใช่
ตัวนี้บ่ทันเย็นเอาตัวนี้
โอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
มาแต่เถาหอมแล้วได้นี่ได้
อืมอยากแล้วผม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 เป็นล้วนๆนะ
เพ้อเพ้อเพ้อมา อย่าให้ลูกกินหลายยันเดี๋ยวพุงสีก
มันสี่เลยแหละ
อืม <coughs>
เอาบัตรมาได้ไหมใคร
บ่จีกบ่บ่ให้กินได้มีแต่ให้กับให้เนาะเฮาก็ว่าบ่อยากให้กินนะหากให้
เป็นสมหกผักว่ะ
ให้
สาสุยน่ะตัวเชื้อโรคสกปรก
อืม
<laughs>
<laughs> อืม
จะไปกินตับคนที่ว่าจะสกปรกนั่นแหละ
สกปรกบ่สกปรกก็อยู่นำตัวเราเองเฮา
เดี๋ยวจะเอาสโลกไปใส่ไว้ร้าน
เฮาเฒ่าบ่แฮงเนาะ
อืม
<coughs> เฒ่าบ่แฮงป้าตัวเองเน่าก็แล้วแต่
แม่
<laughs>
เฒ่าแล้วเนาะโอ้โอ้โอ้
เหมือนความ
มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยส่งตัวแทนลงอัน
สบายดีพี่น้อง
ลงหน้าบ่าวบอยเฮาเจ็บแอวแฮงก็สิไป ก้มซอยกับเราสิก้มได้จักเท่าใดสิไปหาอีเสี่ยวกับเราพี่น้องมันยังอยู่หาหกไห้ว่าซั่น
ฮะมันดื้อข้าง
เมื่อวานนี่ก็
อ้าว
ออกได้
เขาว่ายังยังจะยังจะให้สวรรค์
ไผสิจักกูโทรไปเช้ายังหาอกไห้อีเสี่ยวว่าซั่น
เออก็สิแม่นแล้ว ว่านี่ก็สิได้หาหกไห้ทั้งว่าสิบก็หา
น้องดีแท็กก็สิมาเกี่ยวแล้วก็มาค้นซอยหัวหน้าเนาะวานนี่ก็เฮาเกี่ยวแล้วก็ให้พอดีแท็กค้นพี่น้องเอ้ยเพราะเฮาเจ็บแอว
เออ
ใช้ลูกเป็นหยัง อีร้อยเป็นหยังอ้า
ฉันน่าก็พัดพักกินแล้วอุ้ยแซ่บขนาดกินยา
อ้า ยตาช่างดี กินนมแล้วอาพาธบ่าเด้อลังเถื่อก็พลาดลังเถื่อก็ลืม
เออ เออ พลาดอยู่
อืม เอฟ ซี บอกว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่ทำตามซุเฮาแนะนำดอกเพิ่นเลี้ยงตามสูตรของเพิ่น ก็ก็
ตัวเนี่ยตัวตัวทำตามก็ทำตามตัวเห็ดบ่ได้ก็เห็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยสิแม่น
แม่นแม่นก็ขออภัยเนาะ
อืม
เพิ่นเม้นมาเฮาก็
ก็ขอโทษขออภัยสิเฮ็ดทุกอย่างทำตามทุกอย่างมันก็เฮ็ดบ่ได้ดอก
คือ เออเฮ็ดบ่ได้
แม่นเพิ่นเม้นมาเฮาก็ยอมรับแล้วก็เอาไปปรับปรุงหรือว่า
แม่น
ก็สิบอกตอบเพิ่นคืนหั้นนะแบบเพิ่นเว้ากัน เว้าถูกหรือผิดหั้นนะเฮาก็สิตอบเพิ่นคืนอยู่ก็
แม่น
ตอบภาษาเฮานี่แหละจักแฮงบ่ค่อยเฮาก็บ่จักเนาะยายเงิง
ตาบ้านๆเนาะ
<laughs> เออ เพราะว่า
เว้ากันที่แหละน้องเอ้ย
ซุเฮาก็เว้ากันนี่แหละมึงกูทูดากพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> ซะมาปีตีนใส่กันอีก
สมปีสมพันโอ้ยแล้วแต่สารพัด
<laughs>
น้อยลอย
อี รับแล้วนี่ตื่นมานี่
ยัง
ป้ายังบ่ได้นอนอยู่
บ่แล้วเสือกับเพศผู้หัก
โห
ฟังเงี้ยวเงี้ยวอยู่แล้ว
โอ้เมื่อคืนนี่เป็นหวัดเสียงขี้มูกตะดังไปเตอเติด
บ่มันลมแห้งว่านนี่
เออ
เออห้องเปิ่นบ่อัดขมอง
เป็นเสียงจี้
ผัดอันแทนอันเพิ่นบ่อัดอันนี้นี่นี่
เออ
มันเป็นตะนางนี่
เออ
เออ
นั่นแล้ว ต้องใส่หมวกให้บัดนี้คันเอาลง
แม
เสียงมัน่กี้กี้กี้
นนะแต่ว่า อย่า หมวกนี่บ่ให้เอาออกค่ะ
เออคันเอาลงเอาลงได้เพราะว่าอากาศมันร้อนแต่ว่ามันลมแม่นบ่
อืม
ร้อนอยู่แต่มันลม
อืม
เออ
แม่นเออฮ้อนมาหักลมเนาะมันแพ้อากาศได้
บ่ลูก อืม แม่น
เล็กน้อย
คันเอาลงก็จะถอดหมวก
เออเฮาว่าบ่อย่าโถดหมวกมันเด้อบาดนี้
อืม
เอาไปใช้ก็ไปได้
สาวซุยต้องเรียนรู้เองนะ ก็เรียนรู้ไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
แม่นแหละ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
หมู่ซ้อนเฮาก็ซ้อนได้แต่ส่ำนี้แหละเนาะเพอลูกมันอยู่กับเฮาตลอดเวลาเด้เฮาก็ต้องคอยเฮียนคอยเฮ็ดไปหั้นแหละ
อืมมันก็ ตามกะเพ้อหั้นแหละพี่น้องเอ้ยค่อยเรียนค่อยเฮ็ดไปอื้อ
พยายามไปเนาะเพิ่นมาเตือนก็
สิให้ตั้งแต่
ก็แม่น
ผัวให้แต่แม่ใหญ่มาเฮ็ดตลอดมันก็บ่ได้เราต้องอั่นช่วยตัวเองบ้างเฮ็ดได้ก็ได้
อืม
อืม
ก็คอยเฮ็ดไปแหละพี่น้องเอ้ยไผสิเป็นตั้งแต่แรกแค่เฮาคอยจับคอยบายไปมันก็เป็นเองมันพี่น้องเอ้ย
อืม แม่นนั่นแหละ เออ แต่ข้าวเฮาน่ะเด้แต่
ลูกอยู่กับเฮา
อืม
ข้าวเฮาก็มีแต่แม่ใหญ่มั่ง
อืม
เอาน้องดีแท็ก
อืม
อ้อ
คอยจับคอยบายไปเนาะ
เออแล้วก็ยำข้าวยำน้ำเฮาบ่ได้ยำเลยได้ของแต่กี้กินข้าวหมกเนาะบ่มีข้าวรีแลกซ์
เออ อืม อืม
ยำแล้วก็เอาแล้วบาดนี้
อืม
<laughs> มีแต่พ่อกับแม่ใหญ่ได้ยำเลยได้
อยากหาก
หวายเฮายำบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่เด้สาเหตุเป็นแม่ลูกอ่อนนั่นแหละ
อืมแต่กี้เฮาหยำเขาเนาะ
<coughs> อืม
นี่ก็ใครดอกวิ่งย่ำหย่ำเขาเรียกเงินสิบ่ได้เอาขี้เขียวให้ร้านกินดอก
<coughs> อืม <laughs> ก็เรื่องสะอาดน่ะบ่มีผู้ถ่อยายเงิงอันนี้เว้าความจริงพี่น้อง อีหลี เกี้ยงกวงซัวเฮ็ดหกนี่เราหายโดยได้ <coughs> เอ้สิหลับอยู่บ่เด้บ่หลับดอกคือ
เออ
นั่นๆๆๆๆอย่าเฮ็ดได้ได้ลูก เฮ้อๆ
อยากบ่ อยากบ่
มันจะให้อุ้มเลยสำนี้มันมันบ่น่ะดอกแม่
อืม
เสียงว่าน
อืมอ่า
หาร้านซ้ายแต่ติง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 
คุณ โอ้ย
ติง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 
เออ ไป
เอาอีแม่
ยังแหละน่ะอุ้ยบ่
มันหนักกว่าห่ม
โอ้ บ่ลูกอีหลาจะเฮ็ดได้ได้จะให้หาอู้บ่เด้อเฮ้ย
อืมเออ
ซบซบซบ ติงลิงติงลิงติงลิงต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 ิง
ซบจะมาเวอแท้
บ่ให้ฮ้อนน้องเด้อมันว่า
ฮะ อืม
ให้หอมอยู่บ่จ้ะไม่หอมให้หอมอยู่บ่ให้หอมอยู่บ่
หอมก็บ่ให้หอม
หอมอยู่บ่ ซบซบซบ
พอนะ พอนะอดใจบ่ได้ไปหาโกนหนวดแต่เด็กๆพู้นเห็นแต่หมูดมแต่
มาช่วยจะได้มาช่วยจะได้มาช่วยจะได้
มีแต่กูบ่ได้ดมผู้เดียวเพิ่นว่า
เอามานมนะ มาสิอดใจได้ทำบ่ได้มาห้ามือหนึ่งนะแหดแหดแหดพี่น้องเอ้ย เอา ให้น้องกินลายเด้อ น่ะน่ะมือน่ะมือน่ะ โอ้ยะ
บ่อยาก
บ่อยาก
ให้เป็นหยังสนะ
บ่อยากอยากให้อุ้มอยากลุกเหรอ
หึ เป็นหยังสนะเบอะ คือหูจักห่วมนี่
เออ
ฮาว่าน่ะ
เออมันกว่าหาเบิ่งพะวอพะวอ
นี่มือนี่ตีน เบื่อลอยอ่ะอ่ะ
ตีนยาวมือยาว บ่กินนะเออบ่กิน
บ่กิน
จักหน่อยก็ขยุห้า
อยากหากอีกได้เหรออยากขยุหากอีกได้คันบ่กิน
เตะทิ้งทิ้งอะเตะทิ้งทิ้งเตะทิ้งทิ้ง
อืม
มันจะผ่าบ่าเป็นอยู่บ่แม่มัน
เอาคุณมาผ่าแล้วพอผ่ามีแต่เอาหูดังเสียบ่าจะ ใจ
โอ้ย
ใจเมื่อคืนนี่ก็
เอาท้องให้
บ่ลูก
เออ
มือใหม่พ่อแม่มือใหม่สิเฮ็ดคอลูกฮะบ่
อืม
บ่เลย
อืม
ขึ้นเด้ เฮ้ยหน้าตาน่ะตาสั่ง พ่อแม่มือใหม่เฮ็ดคออีร้อยฮักได้นี่ได้ เฮ้ย อยากได้อยู่ลูกนะพี่น้องเอ้ยฮะสร้างมันเลี้ยงยากลูกเฮานะหลอดตาย
แม่น่ะเมื่อยเนาะ
บ่แม่นเฮาบ่อยากได้นะคะแพงเล็กน้อยนะ
อืม
พ่อหรือบ่เอาอีกบ่ เจ้าน่ะ
บ่พอแต่บ่เอา
อืม
บ่เอา เอาแต่สองคนละพ่อบ่ บ่พ่อหักบ่เอาอิหยังวะ
ข่อยอาบน้ำมาได้ให้ข่อยหอมแน่
อืมบ่พ่อบ่พ่อกับหากบ่เอาเฮาบ่เอาก็ได้คู่มื้อนี่
เอา
มันมียมมียา
แม่น
มีเบิดซุแนว
เฮาและคันเอาอีกผู้หนึ่งนี่เขาเฮ็ดมันให้เลยแล้วเนาะนี่คันมันไปเอาอีกนี่ก็
โอ้ เฮ็ดมันนี่ได้เออได้เองบ่ได้
เอา มันก็ต้องเฮ็ดมันแล้วคันเอาผู้ได้ผู้ที่สองอีก
แม่นบ่ โอ้มึงสิเอาอยู่ซะ อ่ะตอบมา
ยังคันซาตอนนี้ยังบ่คิด
พูนลูกได้ สองสามปีพูน
สามปีเขาจั่งให้เอาเพราะว่าเราผ่าเด้สามปีสี่ปีห้าปีพู้นแหละ
อาจจะจริงจริง
อืม
จะจริงจริง
เว้าเพิ่นร้ายซะ
จริงจริง
โอ้ยหูหูหู กรอบได้แฮ่งก็กรอบ
เบิ่งลูกหล่ะเบิ่ง โอ้ยมันยังอ่ะนะ เบิ่งข้างนี่นะลูก
อืมแป้งให้แน่
หูเป็นหูลิงบ่ลูก โอ้ย เริ่มฮ้อนแล้วเด้นี่
อันนั้นนะในกองแป้งหั่นน่ะ
เริ่มร้อนแล้วก็จักหน่อยก็สิโจมลงตารางแหล้ว
อื
กองแป้งนั่น
มมันซื้อจะคือผู้ใด
กับพวกอีกันนั่นแหละ
สั่งอีร้อยเอ้ยกูสั่งมึงเด้ ทางเด้กันทางเด้ทางเด้
โอ้ยแยงรถมันก็อยู่ในรถนั่นแน่
ขอบใจเด้อป้าลุงเอ้ยที่แนะนำแม่ใหม่มือใหม่เนาะ
แม่น
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นที่ชมมาก็ได้ ได้เลย สินอนหรือสิลุกได้นี่นะ หึ
บ่นอนดอกส่ำนี้คันว่า
เขาสิไปเกี่ยวเขาเลยได้นี่เขาไปเกี่ยวเขาแล้วเกี่ยวเขาแล้ว สิสวบหอดปากกู น่า ยิ้มยิ้มจริงเจ๊จริงจริงอะเจ๊จริงจริง ช่างดิ
มันไม่เห็นขี้โชดนะ
ฮ่อฮ่อถือว่า
จะหัวกวน เอาหัวกวนกับอีซูขี้ชกจะบ่เบอร์จะ
แจ้อามาไม่ร้อยเกี้ยงอยู่บ่ใช่เบิ่งอู้ยังบ่เกี้ยงซะผู้มันยืดอยู่ผู้
คอเป็นผากเป็นผากแล้วมันจะบ่เกลี้ยงจักเทื่อน่ะ
ผู้เฮาบ่เกี้ยงให้บ่เป็นตอนอยู่นะ
อิหยังนางคอคือมาเฮ็ดผลึนนั่น
นางคอใหญ่นางคอลาย นี่นางคอใหญ่นี่
เออ เออแม่น
อีอันนี้นะผู้มึงดูผู้น่ะผู้มอนคอบุ
หลายผัก เออหมอนข้อก็มี
อ้า เป็นผักเป็นผัก มึงยังบ่เห็นลูกบ่บ่าก็เป็นผักอะบุบ่ามันคือเป็นผักแน่นี่อะบุ
หอยไผสิจัก
อ้าวเด็กน้อยกูคือบ่เคยเห็นว่ะ
เออ
บ่าเป็นผัก
เออ
ผู้น่ะซุยมึงเบิ่งลูกมึงน่ะ
จะว่าหนักมวยว่าจ๊ะ
นี่ บ่าเป็นผักนี่กับผักนี่กับผักนี่กับผัก
อีลอยมึงสิเป็นก้ามติลอย
เออ จะว่าหนักมวยบ่จักมาเกิด
เบิ้งข้างนี่ให้ขาวเบิ้งเด้อลูก
ว่ามึงเขาความพันกูคือเซ็กซี่อยู่น้อย
เบิ้งดู น่ะ เห็นบ่ข้างนี้ก็เป็นนี่เห็นบ่
อืม เรียกว่าร้านก็เฮ็ดอันอันก็จะดูอุ้ยดู
มา เนื้อนางอันนี้เพิ่นนะ
อืมเนี่ยเออ
ยังมันใหญ่
มันสิอ้วนบ่จักแม่เฒ่าหรือมันสิเป็นหยัง
เออ
มันคือแม่มันน่ะ
อืม
ก็มัน
<laughs>
หึนน่ะ
อืม
ขี้ตาเต็มหน่วยอยู่ ยังหอมข่อยได้เถาเอ้ยอย่าขู่ตัวเองลูก อย่าขู่ตัวเอง เบิ้งเก็ตอีหยังอันนี้นะ มีแต่เก็ต
เก็ด เก็ดเพาะเก็ดน้ำนมมาจักแล้ว
น่ะ น่ะน่ะ น่ะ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  เหนียวบ่ หึ
เนี่ยชอบจะบ่ใส่ผาจ้ะ
เบิ่งเหนียวบ่ เบิ่งเขาจกเบิ่งเบิ่ง
อืม
บ่ได้เหนียว
ข้างกระต่ายก็เป็นผัก
อยากมาจักเอามาเบิ่งดู เออ อะลูกอ่ะ
เพื่อสิดูดได้ปากแห้งเอออันนี้
อืมอืม อืมอืม
น่ะน่ะน่ะเออ
เป็นอะไรกันลูก
มันเข้าบ่ถือหอมกัน เออคันมันได้ดูดแต๊บแล้วมันเข้าถึงหอม
อ่ะดูลูกดูดูเบื่อ อืมอืม
บ่กิน
หัวคือบ่ดูสรุป น่ะ
อืมบ่กิน <laughs> นี่ฮะนี่เข้าถือลายแล้วฮะ
บ่ดูอุด น่ะเดดูแล้วดูแล้วป้าเผื่อสิกินได้
เออ เออ
ลีลา
เพื่อสิกินได้
แบบมันเลียให้มันเปียกก่อนเนาะ
อืม
แม่นแม่นมันเลียให้มันเปียกก่อน
อืม
แบบปากแห้งหัวนมแห้งเด้
อืม หัวนมก็แห้งปากก็แห้ง
ปากเวอร์เปิ่งเสิงอยู่
เออ เอออันนี้แหละ <laughs> ปากพอเออ
ดูดนมหลาย
อืม เอฟ ซี บอกว่าสาวสุยอาบน้ำอุ่นก็ได้นะ
บ่บ่อาบดอก
เช็ดเอา
มีแต่สิเช็ดเอา
มีแต่เศษ มีแต่เศษน้ำห้อนนั่นแหละถึง
สิบกว่ามื้อยังอาบ
เออแม่
ประมาณสองทิศ
แม่
อืม
สองทิศไป
เฮาเฮาเช็ดเฮาก็รู้อยู่ว่าส่วนใดสะอาดบ่สะอาดหั้นนะ
อืม
เฮาก็เช็ดเฮาก็แข้งขาเฮาก็ล้างแขวน่ะแปรงแหล้วแปรงคุมื้อเช้าแลงได้แขวแขวนี่ได้
เขียวด้วยค่ะ ลีนทางออก <laughs> ยีลอย
<laughs> อิ่ม
เฮาต้องรอให้บาดเฮาดีบ่แม่นย้านบ่ได้อาบแม่นสิย้านบ่ได้อาบพี่น้องเอ้ย
นอนเด้อนี่เด้อ
น้ำนี่มันบ่แล่นหนีไปไสดอกให้บาดเฮาดีคักคักก่อนเฮาสิใช้มัน
ค่ะ เอากี่ไข่ออกหมดเลย
อืมสิหุกสิถูสิขัดสีสวีวันคักคักตอนนี้ขอรักษาบาดแผลก่อนให้มันดีคักคักมีแต่สิเช็ดเอา กายสิบกว่ามื้อไปแล้วจั่งสิหย้องมัน
แบบว่าแพ้มันก็ฉีกเนาะคำแพ้บ่ฉีกเขาก็สิบ่ย้านแม่นบ่
อืม
อันนี้เขาผัดย้านเลย
ย้านน้ำเข้าเลยมันซึมเลยโอ๊ย ก็เลยรอให้มันน่ะซะก่อนรอให้มันดีดีซะก่อน
เออ อืม
เก็ตอีกแล้วเก็ตอีกแล้ว อืม
เก็บผักแห้งที่เก็บหยัง อืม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 
นอนเด้อบัดนี้เด้อเอาไปก่อน
อืม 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 ไปดี
ลงมาหอดหน้าเสี่ยวแล้วพี่น้องจ้า คิดว่าสิมาซ้ำไทยเขาละสี่ประมาณยังสี่ให้ว่าซั่น
คุณคิดว่ายังตอนนี้
<laughs> เขาเฮาน่ะเอาแหละวิทย์วันศิลป์ มันก็สิพ่อๆกันนี่แหละเอ้ย ครึ่งเลย
ยังไรแต่บ่นั่ง
ครึ่ง
เด้นี่สองคนมีคนงาน
อืม เออได้ได้ได้
บ่ยากบ่ยาก
ง่ายให้ครับง่ายคูณ
กูจ้าขายข่าวอีแม่เฮ้ยขายยังไงก็ได้มือน่ะขายเลยใช่ได้บ่มาด่ากู ห่วยอิหยังกับแพงอิหยังกับแพงวะ
ขายตาม
จ้างคนกับมันสองร้อยก็เบิดตัววะ
เนาะเฮ้ย
ฮะ
แม่นแล้วขอบใจเสียละลายพี่น้องเอ้ยที่มาเกี่ยวซอย
เพิ่น เพิ่นหายกูมื้อเช้านี่ ลาคลิปแล้วเด้อพี่น้องเฮาก็สิเกี่ยวข้าวก่อนไปแว่ยูกิ
เป็นได้อยู่เกี่ยว
อ่าไปเว้าอันให้ เอฟ ซี เข้าใจเรื่องสาวซุยโดนเผา
เป็นหยัง
โสกปรกว่าซั่นน้ำไม่อาบ
อ๋อ
อยู่ได้ไง
โอ้ยเฮาก็บ่ได้อาบคือกันในตอนผ่าเลย
เออ
หมอบ่ให้อาบหมอว่าอันให้
แบบว่าเสร็จโตเอา
เออมาเป็นเป็นทิศหนึ่งจังอาบนะพี่น้อง
ของกูละอยู่กำกูบ่เคยหูจักเนาะกูอยู่กำกูอาบกูมื้อและเช้าแลงเที่ยง
เฮาก็ย้านเฮาก็ยังบ่ได้อาบนะพี่น้อง
สามสี่หาเถื่อมื้อหนึ่ง
เพิ่นว่ายังก็คนลูกใหม่สิบ่ให้แบบบ่ให้ทูบ่ให้หยัง
อืม
ศีลมันอ่อนเนาะ
ที่มันอ่อนมันสิเหยื่อสิยาน
แม่น
อีหลีอยู่ไฟคือกันอีแม่บ่ให้หูขี้ไข่ได้เวลาอาบน้ำนะ
เออบ่ได้ให้หุบนะพี่น้อง
ซีนอ่อนหน้านี่ก็บ่ให้ลูบเพื่ออย่าหน้ายาน
มาเฮือนน่ะเป็นทิศจังได้อาบ
อืมหดหัวนั่นน้ำร้อนนั่นเต้นดงๆให้ความร้อน
อัน อาบก็ต้องใช้โอมอมไว้นะน้องกัน
เออ
ใช่ปะ ก็นั่นนั่งคุยคุณ
อืม
เศร้าเจ็บเอื้อยอีกสองปีเอาได้วันนี้
ว่า <laughs> ใช่แม่นซะบอกโน่หัวหมวดเพิ่นเอ้ยอย่าไปถือสาซุมเฮาเด้อ อ่าแบบว่าซุมเฮาก็แบบลางเทื่อก็หยอกไงกันเว้าบ่ถืออันนั้นคลิปก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
บ่บ่าบ่บ่ แม่น
เฮ้ยผู้บ่าวมาเฮ้ย
นะฮะ
ยังว่าสิชวนลงมานำอยู่
บ่าซะ
โอ้ยบ่าวหลังไมค์พี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้าท่านผู้ชมสบายดี